สวัสดี FC ตู้หนังมีลาภทุกท่าน วันนี้ เรามาดูแนวทางการจัดซื้อลอตเตอรี่ งวด 1 เมษายน 2567 ก่อนที่เราจะดู งวด นี้นะครับงวดที่จะถึงนี้เรามาดูงวดที่ผ่านมาก่อน ว่า เป็นยังไงครับแนวทางที่เราให้ไปงวด 1 มีนา งวด 16 มีนาครับ 16 มีนา 67 นะครับ ให้เด่นไปที่ 7 17 18 27 แล้วก็ 87 เห็นไหมครับ มันไปออกล่างนะครับออกล่าง ออกล่าง นะครับ แต่ผมก็บอกว่าเน้นบนแต่ไม่ออกล่าง2งวดแล้วครับ2งวดแล้วงวด1มีนาเหมือนกัน นะครับ ให้ 97 มันก็ออก 79 งวด 16 มีนาให้ 87 ก็ออก 78 นะล่างทั้งสอง นะครับเพราะฉะนั้น ผมบอกเน้นบนก็ ให้ซื้อบนหนักเฉยๆ ล่างเราก็ซื้อกันไว้ ผมก็ได้แค่ทุนคืนเหมือนเดิมละครับเหมือนเดิม เจ้าเดิมก็กันล่างไว้อยู่ นะครับก็ได้แค่ทุนคืนครับ นี่ครับงวดวันที่16มีนาที่ผ่านมานะครับ นี่ครับมันก็ออกบน626นะครับ ที่จริงเด่นเราก็ให้27นะครับ มันผิดไปแต้มหนึ่งครับมันเกินไป นะครับ ล่างก็ออก78ซึ่งเราให้87นะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับ มันจะเป็นเช่นเดิมไหม ไม่อยากจะเป็นเช่นเดิมนะครับแต่ว่าก็ เช่นเดิมก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็มีในตัวนะครับทั้งบนทั้งล่าง ก็มันอาจจะเยอะหน่อยก็ ใครที่ ชอบตัวไหน ก็จัดหนักๆชอบตัวไม่ชอบตัวไหนก็จัดเบาๆนะครับแต่อย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งผมขอบอกเลยว่าอย่าทิ้ง ถ้าทิ้งจะเสียใจเสียใจนะครับ แนวทางจะซื้อลอตเตอรี่ คิดว่าคงจะพอหาได้นะครับ ก็ เลขก็คล้ายๆเดิมนะครับคล้ายๆเดิม นะครับ มีหลักคล้ายๆเดิมนี่แหละครับ เรามาดูกันเลยว่างวด1 เมษายนนั้น ได้ตัวไหนบ้างได้ตัวไหนบ้างที่จะ เป็นแนวจัดซื้อลอตเตอรี่ งวดวันที่1 เมษายน เอาไว้เที่ยวสงกรานต์นะครับหาเงินไว้เที่ยวสงกรานต์ นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ทางจัดซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่1 เมษายน 2567 นะครับ ก็ มีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ จัดซื้อ ครบได้ทุกตัวก็ดีครับแล้วก็ซื้อตัวหนักตัวเบา นะครับ ตัวชอบแล้วก็ซื้ออะไรหลายใบหน่อย ตัวไม่ชอบแล้วก็ซื้อน้อยใบลงมานะครับลอตเตอรี่ นะครับ เพราะว่ามัน แนวทางจัดซื้อมัน นะครับแนวทางจัดทำนี้มัน ออกได้ทุกแนวนะครับออกได้ทุกแนว นะครับ ไม่รู้มันจะไปทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำเผื่อไว้นะครับไม่แม่นนะครับไม่แม่น ในการฝันที่จะเจาะให้น้อยชุดน้อยตัวนะครับก็เลยอาจจะเป็นหลายชุดหน่อยนะครับเอามาดูที่ว่าตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น นะครับตัวเด่นก็มี5ตัวนะครับ5ชุด นะครับมี0 2 0 6 1 6 3 2และก็3 6นะครับ5ตัว5ตัวนะครับตัวเด่น นะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับอย่าลืมกลับด้วย เดี๋ยวไม่กลับตับแตกใช่ไหมครับงวดที่แล้วให้87ออก78ใช่ไหมครับเราต้องกลับอยู่แล้ว นะครับซื้อเลขต้องกลับนะครับ เรามาดูตัว ถัดไปนะครับตัวรองครับรอง รองลงมา ก็มี05 08 09 19 27 27ก็ซ้ำตัวเดิมกับงวดที่แล้วใช่ไหมครับ ซ้ำตัวเดิม นะครับไม่แน่นะครับตัวนี้ก็ รู้สึกว่าจะสีดังๆอยู่นะวันนี้27เนี่ย นะครับ ยังมีต่อนะครับที่29แล้วก็79 79เห็นไหมครับมันออกงวดวันที่1มีนาไปแล้ว ไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะมาอีกก็ได้ นะครับอาจจะมาตัวเดิมก็ได้นะครับเราไม่แน่เพราะฉะนั้นซื้อกันไว้เลยนะครับ ตัวกันเรามีแถมให้นะครับตัวกันแถมให้เอา12ไปแถมอีก1ตัว นะครับไปแถมอีก1ตัว ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามเล่นตัว ไหนหนักตัวไหนเบานะครับต้องกลั่นกรองนะต้องพิจารณา นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเล่น เลขนั้นเราจะต้องคำนวณเป็นหาตัวเด่นออกมาให้ได้นะครับหาตัวเด่นออกมาให้ได้ นะครับ หลายสำนักนะครับเขาว่า วิ่ง6อย่างนี้นะครับหลายสำนัก นะครับบนวิ่ง6วิ่ง0วิ่งอะไรโอ้เยอะแยะนะครับ วิ่ง0วิ่งอะไรเยอะแยะเลยนะครับเราก็จับดูเอาว่าเราชอบตัวไหน นะครับ การเล่นเลขจะต้องมีสูตรเป็นของตัวเอง ในการคำนวณในการดูว่า เขาให้มาอย่างนี้ มันเรามีตัวเด่นอย่างนี้เราก็เอามาจับเอา นะครับเราก็จะลดต้นทุนได้เยอะ นะครับถ้าเลขของตนเองเข้านะครับถ้าเลขของตนเองเข้า นะครับ ครับอันนี้คืองวดวันที่1เมษายนนะครับ1เมษายน นะครับ อย่าลืมนะครับ พยายามจัดหาให้ได้ นะครับตัวเลข อาจจะจับชายเยอะแยะนะครับเพราะว่า สูตรที่หามานั้น หามาได้นั้น มันก็ มาจากหลายๆสำนักที่เรามาคัดกรอง นะครับก็จากสูตรมั่งแต่สูตรเป็นตัวเด่นแล้วก็ไปจับ คนอื่นที่เป็นตัวที่เขาให้มาเป็นชุดมาแล้วว่า ตรงกันหลายสำนักเราก็เอามาใส่ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมันหมานร่ำร่ำรวยรวยปังปังนะครับและปังปัง อุ๋งอิงช่วยด้วยอุ๋งอิงเขาว่าคาถาอุ๋งอิง แม่น นะครับพอช่วยได้นะครับอุ๋งอิงช่วยหน่อย ขอให้เลขชุดนี้ปังๆด้วยนะอุ๋งอิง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 เพชรบ้านแพง <laughs> ปังปังมันหมานสาธุสาธุ ร่ำร่ำรวยรวย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับมันหมานครับ